หมดคำสิเว้า บ่มีท่าทีว่าจะหยุดเลยพี่น้องพายุลูกนี้ มาตั้งแต่เที่ยงคืนละ ณ ตอนนี้จะแปดโมงอยู่แล้วค่ะ ยังไม่หยุดเลย ว่าจะเข้าไปซื้อผลไม้ในตัวเมืองสักหน่อย เพราะว่าผลไม้มันหมด จะไปขายของ เฮ็ดจั่งใดล่ะที่นี่ คือจั่งเป็นแบบนี้ละเนาะ มันไม่หยุดเลยอ่ะ มันแบบฟ้ามืดฟ้ามัวดินเลยพี่น้องเอ้ย มืดฟ้ามัวดินเลยพูนาพูนา ท้องฟ้าไม่เปิดเลยจ้ะทุกคนมืดมาก นกก็บ่ได้ออกหากินซ้ำมื้อนี้เขาไง <laughs> ต้นไม้ของฉัน รอบบ้านของฉัน มันได้รับน้ำชุ่มชื่นชุ่มฉ่ำก็ดีใจอยู่ไม่ได้ลด แต่ว่าฉันสิลำบากเลย ไม่ได้ออกไปหารายได้อ่ะ ฝนมันตกแบบนี้ ทางไหนตกแฮงกว่านี้ มาเบิ่งกันเด้อนี่ แถวนี้ก็ตกแบบแบบนี้ล่ะ ไม่ถือว่ารินนะ แต่ตกแบบว่าแบบ ตกแบบไม่มีลม ไม่มีฟ้าแลบฟ้าอะไรเลย ตกดีอยู่ ก็ไม่ได้หนักมาก แต่ก็ตกแบบนี้สม่ำเสมอนานมากแล้ว หลายชั่วโมงแล้วด้วย ไม่หยุดไม่หย่อนไม่พักเลยค่ะ น้ำที่ไหลลงมาจากถังรินก็จะประมาณนี้เลย ไม่หนักหน่วงนะทุกคนประมาณนี้ค่ะ ใครที่แบบว่า อันเขา เขาเริ่มเหลืองเริ่มสุกแล้วก็จมน้ำไปตามระเบียบค่ะทุกคนเพราะว่า เพราะว่าฝนมันตก หลายชั่วโมงติดต่อกันมัน มีน้ำในนาข้าวเต็มไปหมดแล้วบางพื้นที่ท่วมไปแล้วค่ะทุกคน อันนี้เป็นหน้าโคกเลยพี่น้องที่แนมเห็นนี่เป็นหน้าโคกเด้อเหลืองๆฟังคุณอ่ะเป็นหน้าโคกค่ะ นาไม่ได้อยู่เป็นนาลุ่มนะทุกคนนาลุ่มท่วมไปหมดแล้วจ้า ฝนตกมาค่ะนี่ลำบากพี่น้องชาวไร่ชาวนาอีหลีเนาะลำบากแม่ค้าพร้อมค่ะทุกคน ลำบากแม่ค้าพร้อมเพราะแม่ค้าก็ออกไปขายของก็ได้ ลำบากลูกค้าที่หากินไม่ได้อีกเหมือนกัน ทุกคนลำบากกันหมดเลย เฮ็ดจั่งใดล่ะพายุมันเข้ายามใดมันสิออกเพื่อจะฮอดวันที่เก้าข้อยก็สิบ่ใจขาดก่อนบ่ โอ้ย วันนี้แค่วันแรกนะ พรุ่งนี้มะรืนนี้จะเป็นยังไงยังไม่รู้เลย แต่วันนี้ก็ทำให้ทุกคนลำบากกันหลายหลายพื้นที่เลยแหละลำบากกันมากๆเลยหลายพื้นที่แต่พื้นที่ของหนูแหม่มโชคดีหน่อยมันน้ำไม่ท่วมนะ น้ำไม่ท่วมน้ำกำลังดีน้ำคือแบบว่ากำลังสวยงามแต่ทุ่งนาข้าว ก็ เริ่มที่จะได้รับผลกระทบแล้วเพราะว่าน้ำมันตกนานมากฝนมันตกนานมากแล้ว แล้วแล้วนาที่ลุ่มอ่ะมันก็เริ่มที่จะเต็มคันแทนาอีกแล้วจ้า ดำนาใหม่บ่พี่น้อง <laughs> สิดำนาใหม่บ่ ข้าวมันแก่มันก็สิขึ้นอันออกฮากออกหน่อใหม่ละเนาะบัดนี้โอ้ยตายแล้วตายแล้วอันใดที่มันจมน้ำอยู่กะ ทำใจเด้อพี่น้องเด้อผู้ใดได้เกี่ยวแล้วก็ถือว่าโชคดี ใครได้เกี่ยวแล้วนี่คือดีมากเลยนะทุกคนราคาข้าวก็อยู่ที่สิบกว่าบาทคุณเด้ทุกคนเขาแบบว่าเกี่ยวปุ๊บแล้วเอาไปลงสีเลยนั่นได้สิบกว่าบาทแล้วเด้อพี่น้องราคาข้าวก็ดีอยู่นะช่วงนี้ข้าวกขสิบห้านั่นแหละแต่ว่าข้าวมะลิยังไม่มีใครได้เกี่ยวค่ะทุกคนได้เกี่ยวข้าวกขสิบห้ากับกขสิบเจ็ด นะคะแล้วก็ข้าวเหนียวได้เกี่ยวแล้วแต่ว่าเขาสิบอันเขาหนึ่ง ร้อยห้านั้นยังไม่มีใครได้เกี่ยวและตอนนี้มันก็จมอยู่ในน้ำแล้วค่ะทุกคน บางพื้นที่ส่งมาโอ้ยตาสิตนซาดเพราะหยังเพราะว่าน้ำท่วมค่ะทุกคนพากัน อันมุดน้ำไปเกี่ยวข้าวแม้เสียดายข้าวเนาะข้าวมันกำลังสิได้กินเนาะน้ำมันก็มาท่วมเนาะบัดนี้ ก็เฮ็ดจั่งใดบ่ได้ทำใจบ่ได้ก็ลงไปมุดเกี่ยวน้ำเกี่ยวเอาในน้ำอะมุดดำเอาดำเอาเนาะโอ้ยตาสิตนคัก โอ้ย เฮ็ดจั่งใดบ่ได้พี่น้องเอ้ย นี่ล่ะ สิ่งแวดล้อมมันทำเรา เราทำมันก่อนมันก็ทำเราคืน มันเป็นวัฏจักรค่ะทุกคนค่ะ ต้องยอมรับและทำใจ เท่านั้นตัวแม่นบ่ เอาไว้ซ้ำนี่ล่ะ เออ บ๊ายบาย มาบอกว่าข่อยไปขายของบ่ได้เด้บัดเนี่ย ฝนตกแบบนี้ออกไปบ่ได้ ออกไปก็บ่ได้หยัง ออกไปก็เปียกก็เปียก อืม ให้มันฝนซาๆก่อนบัดหาไปได้ก็จะไปซื้อผลไม้มา ส่ำนั้นตัวเนาะ บ๊ายบายค่ะ